แต่เขามาเดาอีกทีนึงวิทยาเขตไหนวะ
ไม่ตอนตอนนี้มีคนดูไหมพี่หรือว่า
ไม่มี ช่องพี่
เออ
ไม่มีกระหลงกง
มีแต่คนดูภายหลังอะ
ไม่แล้วของพี่มันเป็นย้อนหลังไหมหรือว่า
เอาย้อนหลังใช่ เดี๋ยวนะ
ก็รอดูเอาแล้วกันว่าคนย้อนหลังจะมาดู
อืม
อืม
เรื่องมันก็ผ่านมาแล้วเนาะเครียด อ้าวเดี๋ยวนี่นี่โหเราฟังเรื่องอาจารย์เลยเนี่ย
เออน้องจบแล้ว เอาอะไรให้ให้ถามว่า
อ่ะอาจารย์ยังไงนะ
อ๋อ
อาจารย์ยัง
อ๋อก็เป็นพี่ก็ก็มาพูด
อยากรู้จังชื่ออาจารย์แหละ
พูดพูดต่อได้
หลังไมค์แล้วกัน
หรือไม่ก็พี่
เออ เอาดิส่ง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 ชื่อมาดิ
หลังไมค์แล้วกัน
มันไม่เด้งหรอก
ฮะ
ไลฟ์จบแล้วกันไลฟ์จบก็ได้
อ๋อส่งชื่อมาเหรอพี่
เออส่งชื่อมาเลย
ไอ้มันเด้งไอ้มันเด้งเข้าไลฟ์มึงทำไงแตกเลยนะ
ผมจ
ไม่เด้งอืมเอาอะไรของมึง
ำผมจำชื่อไม่ได้แต่ว่าผมจำลักษณะได้
ใส่แว่นเหรอ
ภาพนี้
เอาจริงเหรอ
แต่ว่าแต่แต่ว่า ลักษณะเขาที่เขาจะไม่ได้สูง
ไม่ได้สูง
อืม ผมพูดได้แค่นี้แล้วกัน
ใครวะ
ผมบอกคนนั้นนี่กูฮาเลยนะไอ้สัสใส่แว่นไม่สูง
น่าจะนึกไม่ออก แต่ว่าผมบอกไม่ได้เลยบอกในแค่นี้นะแต่ว่า
ครับ
เพื่อนผมบอกบอกได้ว่าเป็นอาจารย์คน
เอามีเพื่อนเป็นอาจารย์ด้วยเหรอ
พี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่พี่ไม่รู้หรอก
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเพื่อนผมที่ว่าไอ้กุ้ง
อ่า
มาเล่าให้น้องเขาฟัง
เออเราให้ผมฟัง
อืม
แต่แต่มันมันบอกได้ว่าเป็นอาจารย์คนไหนเนี่ยประมาณนั้นเลยพี่
อืม
เฮ้ยเราเราไปดู เราดูในเว็บไหม
เออโห